บอยพิษณุรับเครียดจัดงานหดหนักสุดในรอบ 20 ปี กินเงินเก่าแทบหมด วอนผู้จัดช่วยจ้างงาน ย้ำถ้าจำเป็นขายบ้านรถ ก็ต้องทำเพื่อครอบครัว นักแสดงและพิธีกรหนุ่มมากความสามารถ บอยพิษณุ ยอมรับตรงๆว่ากำลังเผชิญมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิต หลังล่าสุดเปิดใจกับรายการห้องข่าวบันเทิง Workpoint 23 ว่า ปีนี้ถือเป็นปีที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบกว่า 20 ปี ที่ทำงานในวงการบันเทิง เพราะงานลดลงแบบน่าตกใจ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนเฉลี่ยแล้ว มีงานเพียงเดือนละ 3-4 งานเท่านั้น จากเมื่อก่อนที่คิวแน่นแทบทุกวัน เรียกได้ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือ บอยเล่าว่าในฐานะหัวหน้าครอบครัวต้องดูแลหลายชีวิต พอรายรับลดลงแต่ค่าใช้จ่ายเท่าเดิม ความเครียดก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ไหนจะลูกที่กำลังจะโตต้องเตรียมเรื่องค่าใช้จ่ายอนาคตทำให้บางครั้งก็เผลอคิดมากว่า จะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงดี ล่าสุดบอยได้เปิดใจเพิ่มเติมกับนายเอนเตอร์เทนว่า ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา งานหายไปถึง 90%เมื่อก่อนเดือนหนึ่งทำงานเกือบครึ่งเดือน เดี๋ยวนี้เหลือเพียง 3 วัน รายได้หายไปกว่า 80-90%สมมุติเมื่อก่อนรับหลักแสน ตอนนี้เหลือเพียงหมื่นเดียว ตกใจมากนะครับ แอบเครียด เริ่มต้องเอาเงินเก่ามาใช้แล้ว ทั้งที่ตอนมีงานเยอะผมก็เก็บนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะต้องมาใช้เยอะขนาดนี้ บอยบอกว่าตอนนี้เริ่มปรับทุกอย่างเพื่อลดใจจ่าย ประนีประนอมค่าตัวกับลูกค้าเท่าที่ทำได้ มีการโพสต์ตามหางานเองผ่านโซเชียล อีกทั้งยังพยายามรัดเข็มขัด ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยสำหรับคนที่อาจตั้งคำถามว่าทำไมตอนมีงานเยอะถึงไม่เก็บเงิน บอยก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ตอนมีงานผมก็เก็บนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก็บเลย แต่พอมาเจอสถานการณ์แบบนี้ มันก็ต้องเอาเงินเก่ามาใช้เยอะอยู่ดี บางคนอาจเห็นว่าเขายังใช้รถหรูอยู่ บอยก็ชี้แจงพร้อมหัวเราะว่า จริงๆ นะ ถ้าอีก 2-3 เดือน งานยังไม่มา ผมก็อาจจะขายรถแล้วแหละ จะได้ไม่ต้องผ่อน ลองไปซื้อรถมือ2ล้านกว่า 2 ล้านก็น่าจะขับได้ มันก็เหนื่อยครับ โชคดีบ้านผ่อนใกล้หมดแล้ว เหลือไม่กี่แสน บอยบอกว่าจริง ๆ ไม่ได้อยากขายอะไรทั้งนั้น แต่ก็ต้องเผื่อใจไว้หากวันหนึ่งทุกอย่างแย่จริง ๆ ไม่แคร์เลย ถ้าวันหนึ่งผมจำเป็นต้องขายบ้าน ขายรถ เอาเงินก้อนมาดูแลครอบครัว ส่งลูกเรียนให้จบ ผมก็ทำครับ แต่ก็หวังว่าจะไม่ถึงจุดนั้น อยากให้วงการบันเทิงกลับมาเหมือนเดิม ยังเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะดีขึ้น ฝากถึงผู้จัดหรือใครที่มีงานด้วยนะครับ พร้อมลุยทุกงานเลย